Hello everyone, welcome to English with Teacher B สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ครูบีจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า สิบเก้า ข้อ D ค่ะ ในโจทย์ที่บอกว่า complete the sentence with a and some ดังนั้นนักเรียนไปเตรียมหนังสือนะคะ และเปิดหน้า สิบเก้า รอคุณครูไว้ได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนตรวจคำตอบด้วยตัวเองนะคะ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงในการตรวจกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมปากกาแดงนะคะ ในการตรวจค่ะ และให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าคำตอบนักเรียนถูกต้องให้ใส่หนึ่งด้านหลังคำตอบแบบนี้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ แต่ถ้าคำตอบนักเรียนไม่ถูกต้องให้เรียนใส่ศูนย์ค่ะ ด้านหลังคำตอบ และใส่คำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกาสีแดงด้านหลังข้อแบบนี้นะคะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้ส่งงานคุณครูด้วยค่ะ อ่ะ ถ้าเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ ค่ะ คำสั่งบอกว่า complete the sentence with a and some แปลว่าให้นักเรียนเติมคำว่า a and และ some นะคะ ในช่องว่างของประโยคที่หายไปให้ถูกต้องค่ะ โดย สาม คำนี้นะคะ นักเรียนได้ทำความรู้จักไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ a กับ an มีความหมายว่าหนึ่งค่ะ แต่ใช้ต่างกันนะคะ a ใช้นำหน้าคำนามทั่วไป ส่วน an นะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ some มีความหมายว่าบ้างนะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ หรือคำนามนับได้ที่มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า There is bread on the plate. Bread ตัวนี้แปลว่าขนมปังนะคะ ส่วน plate ก็คือจาน ขนมปังอยู่บนจานค่ะ มีขนมปังอยู่บนจาน นักเรียนจะใช้ a an หรือ some ดีคะ ข้อนี้ตอบ some นะคะ เนื่องจากว่า bread เป็นคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ There are sandwich on the table. Sandwich เติม es แสดงว่ามีแซนด์วิชหลายชิ้นนะคะ วางอยู่บนโต๊ะค่ะ on the table มีแซนด์วิชวางอยู่บนโต๊ะ เราจะใช้คำว่าอะไรมาเติมดีคะ Sandwich มีหลายชิ้นมากกว่าหนึ่ง ดังนั้นใช้ some ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ There is apple in the basket. Basket ตัวนี้แปลว่าตะกร้าค่ะ มี apple อยู่ในตะกร้า สังเกตเห็นคำว่า apple ไหมคะ ไม่ได้มีการเติม s ใดๆทั้งสิ้น แสดงว่ามี apple แค่ผลเดียวค่ะ เราก็จะต้องเติมได้ a หรือ an เท่านั้นที่แปลว่าหนึ่ง แต่ apple ขึ้นต้นด้วยตัว a ซึ่งเป็นสระในภาษาอังกฤษ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะต้องเติม an ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ I eat banana every day. Banana แปลว่ากล้วยนะคะ every day ก็คือทุกวันเลย ฉันกินกล้วยทุกวันเลย แต่สังเกต banana ค่ะว่าไม่ได้มีการเติม s แสดงว่าพูดถึงกล้วยแค่หนึ่งผลเท่านั้น สิ่งที่จะนำมาเติมได้ก็คือ a ค่ะ กล้วยหนึ่งผลค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ Have you got orange juice? นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามีเครื่องหมาย question mark ด้วย แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ จากคลิปที่นักเรียนได้เรียนมาก็คือประโยคคำถามเราจะใช้คำว่า any ใช่ไหมคะ แต่ว่าคำสั่งของเราวันนี้เนี่ยให้นักเรียนเติมได้แค่สามคำคือ a an แล้วก็ some อ้าว ไม่มี any เราจะเติมยังไง นักเรียนลองมาดูนะคะสำหรับคำว่า some นะคะ สามารถใช้กับประโยคคำถามก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เรานะคะคาดหวังหรือเป็นการยื่นข้อเสนอให้นะคะ เช่น Have you got orange juice? ข้อนี้ให้ตอบ some เพราะว่าเขาถามว่าคุณมีน้ำส้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แสดงว่าการถามครั้งนี้คาดหวังว่าอาจจะมีนะคะ ดังนั้น some สามารถใช้กับประโยคคำถามก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่จะใช้ในกรณีที่ต้องการหรือคาดหวังว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ข้อที่หกนะคะ There is pork in the refrigerator. Refrigerator นะคะ แปลว่าตู้เย็นค่ะ ส่วน pork แปลว่าเนื้อหมูนะคะ มีเนื้อหมูอยู่ในตู้เย็นค่ะ pork เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติม some ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ There is egg in the egg cup. มีไข่อยู่ในถ้วย ถ้วยวางไข่นะคะ ฉะนั้น egg สังเกตดูนะคะว่ามีแค่ฟองเดียวไม่ได้มีการเติม s นะคะ แต่ไข่ขึ้นต้นด้วยตัว e ที่เป็นสระ ดังนั้นก็ต้องใช้คำว่า an ค่ะ มีไข่หนึ่งฟองอยู่บนถ้วยนะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ There is bacon. Let's make fried rice. มีทั้งหมด สอง ประโยคในข้อเดียวนะคะ มาดูข้อประโยคแรกก่อนนะคะ Bacon นะคะ ก็คือ bacon เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็จะเติม some ประโยคนี้มีความหมายว่ามีเบคอนอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ Let's make fried rice. Fried rice ตัวนี้แปลว่าข้าวผัดนะคะ เมื่อมีเบคอนอยู่จำนวนหนึ่งก็เลยต้องมาทำข้าวผัดกันนะคะ ดังนั้น fried rice ก็เป็นคำนามนับไม่ได้เช่นเดียวกัน ข้อนี้จึงเติม some ทั้งสองที่เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ เก้า นะคะ There are oranges for you. มีส้มสำหรับคุณนะคะ นักเรียนมาดู orange ค่ะ orange ตัวนี้มีการเติม s ด้านหลังด้วยนะคะ แสดงว่ามีส้มหลายผลนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องเติมก็คือคำว่า some ค่ะ มีส้มหลายผลสำหรับคุณนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ Sue had got baby brother. Baby brother แปลว่าน้องชายนะคะ ซึ่งยังคงเป็นเบบีตัวน้อยๆอยู่นั่นเองค่ะ Sue had got แปลว่า Sue ค่ะ มีน้องชายค่ะ ซึ่งในข้อนี้ baby brother ไม่มีการเติม s แสดงว่ามีน้องชายแค่คนเดียวค่ะ จึงเติม a นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนลองตรวจคำตอบด้วยตัวเองดูนะคะ ใช้ปากกาแดงในการตรวจถูกใส่หนึ่งผิดใส่ศูนย์และอย่าลืมใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้เวลาเรากลับมาทบทวนจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย see you later.